ของการไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ถึงจะไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะขอแนะนำตัวนะครับ ครั้งแรกของการทำ YouTube ผมน้าโค้ก ไอ้บรรลัย ผม ทำคลิปใน TikTok มีผู้ติดตามแสนกว่าคน อยากจะเข้ามาลองทำในช่อง YouTube ดูมั่ง ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเผื่อหัวใจไว้ให้น้าโค้กมั่งนะ สักหนึ่งห้องหัวใจ ฝากเข้าไปกดติดตามกด subscribe ให้น้าโค้กหน่อยนะ ครั้งแรกไม่มีคนดูเลยสักคนเลยชิบหายไม่เป็นไรครับทำใหม่ครับ ก็สู้ๆครับ ทุกคน บอกตัวเองนะ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ แมคโคร10 ล้อ อะไรประมาณนั้นแมคโคร10 ล้อจมมั่งอะไรรถพังรถอะไรแล้วแต่ครับ เฮ้ย ไอสัตว์มีคนดูด้วย ไอ้บรรลัยเฮ้ยมาเรื่องแล้ว สวัสดีครับหนึ่งคนดูครับ สวัสดีครับหนึ่งคนดูครับ มันมาได้ยังไงวะเนี่ย ครั้งแรกของน้าโค้กนะครับ น้าโค้กก็ทำคลิปแต่ใน TikTok วันนี้ได้มาทำคลิปตรงนี้ก็ ดีครับ ขอบคุณครับหนึ่งคนดูครับ เข้ามาแล้วก็ แล้วเราจะ มันพิมพ์แบบพิมพ์คอมเมนต์อะไรได้ป่าวะในเนี้ย มันเหมือนในนี่ปะมันเหมือนในพวกไลฟ์สดใน Facebook ใน TikTok แล้ววะ เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เราก็เล่นครั้งแรก เล่นครั้งแรก เพิ่งจะเข้ามาเล่นเพิ่งจะเริ่มทำช่องนี้ประมาณสัก20 กว่าวัน แล้วผู้ติดตามได้1,000 คนมาไลฟ์สดได้เราก็เลยลองดูว่า มันคืออะไร <laughs> เอ้ยหนึ่งคนดูก็ยังดีวะไอ้บะไลเอ้ย <laughs> แต่เลย แค่นี้นะครับทุกคน แล้วกูจะวางไงวะ